สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์การทำบะหมี่ไข่และบะหมี่หยก แม่บ้านบางคนเนี่ยก็จะอยู่ห่างไกลจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีบะหมี่ขาย วันนี้เราจะมาทำเองง่ายๆที่บ้าน เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกเราก็จะนำผักนะคะมาปั่นเพื่อที่จะเอาน้ำเนี่ยมาผสมทำบะหมี่หยก ผักที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นใบคะน้าใบเคลหรือว่าใบ spinach ก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เพื่อนๆมี วันนี้ทิพย์ใช้ใบเคลนะคะ เราก็จะเทน้ำผสมลงไปนะคะ แล้วก็นำไปปั่นค่ะ
Yeah. I think you will be you will be like in the same area as my honest opinion. We do need you. Although I just
แล้วก็จะใช้ผ้าขาวบางนะคะ กรองน้ำที่เราปั่นไว้ค่ะ
I can't stand it when the vendors keep emailing us and saying, "Hey, what happened? Why why is this not paid? Why is this?" It makes us look very bad. And I think the A P uh, everyone, you know, put in good amount of time and they, they do have the heart in it. And uh, it's there's some
น้ำผักที่เราปั่นได้นะคะ เราจะใช้ปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ
Same here.
ต่อไปก็จะเป็นการใส่แป้งลงไปในโถนวดค่ะ ใช้แป้งขนมปังนะคะ ห้าร้อย กรัม แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ สาม ฟองค่ะ จากนั้นก็เป็นน้ำเปล่านะคะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ถ้าทำบะหมี่หยกก็เป็นน้ำผักค่ะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จากนั้นก็ใส่เกลือค่ะ หนึ่งช้อนชา แล้วก็จะเปิดเครื่องผสมนะคะ ให้แป้งเข้ากัน นวดแป้งประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วก็จะมาเช็คความเหนียวของแป้งดู ก็ใช้มือนะคะ กำแล้วก็ปล่อย ถ้าเกิดว่าแป้งติดมือเนี่ย เราก็เพิ่มแป้งลงไปอีกนิดนิดนึง ถ้าเกิดว่าแป้งเนี่ยมันไม่จับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ เราก็เพิ่มน้ำลงไปนิดนึงนะคะ แป้งที่ผสมได้นะคะ ก็ใช้พลาสติกคลุมไว้ แล้วก็พักไว้ สิบ นาทีค่ะ สิบ นาทีผ่านไปเราก็จะมาตัดแป้งที่เราพักไว้นะคะ เป็น หก ชิ้นเท่าๆกันค่ะ เราก็จะแผ่แป้งนะคะ ให้เป็นแผ่น แล้วก็จะนำเข้าเครื่องรีด ความหนาก็จะใช้ระดับหนึ่งนะคะ ไปจนถึงระดับสี่ ถ้าใครชอบบางกว่านี้ก็ไปถึงระดับห้าก็ได้นะคะ ก็รีดไปในระดับหนึ่งก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ รีดครั้งแรกนะคะ ระดับหนึ่งเราก็จะทบแป้งให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เราก็จะรีดนะคะ ระดับที่สอง สาม สี่เนี่ยเราก็ไม่ต้องทบแล้วนะคะ ก็รีดธรรมดา อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นระดับสี่แล้วนะคะ แป้งก็จะมีความยาวขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ รีดแป้งเสร็จแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนหัวนะคะ เป็นเครื่องตัด อันนี้เป็นเครื่องตัดพาสต้านะคะ เส้นพาสต้าแบบกลม แล้วก็นำเส้นที่รีดไว้นะคะ เข้าเครื่องตัดเลยค่ะ พอได้เส้นแล้วนะคะ เราก็จะนำไปคลุกในแป้งข้าวโพดค่ะ ที่เราไม่ใช้แป้งชนิดเดียวกันกับที่ทำเส้นเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดใช้แป้งชนิดเดียวกันมันจะซึมเข้าเส้นค่ะ แป้งข้าวโพดเนี่ยมันจะเคลือบอยู่แค่ภายนอกนะคะ ทำให้เส้นไม่ติดกัน ถ้าแป้งข้าวโพดเยอะเกินไปก็สลัดออกนะคะ แล้วก็เราจะนำมาม้วนให้เป็นก้อนนะคะ เป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ บะหมี่หยกก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปวิดีโอของเทปนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามด้วย ขอบคุณค่ะ